สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel นะคะวันนี้ก็ว่างนะคะไม่ได้ไปไหนนะคะนึกอยากจะไปเที่ยวน้ำตกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปยืมรถของแคไซแงะไปนะคะเพราะว่ารถพี่นุ้ยนะคุมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราต้องทำการไปยืมรถเขาก่อนนะส่วนรถเราเก็บไว้บ้านนะคะคุมผ้าไว้อย่างดี
เปลืองน้ำมัน
ฮะ
เปลืองน้ำมัน
เปลืองน้ำมันเหรอก็ก่อนที่จะไปดูนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel เอาน้องตั๊ดจะไปไหน
ไปพี่เที่ยวน้ำตกไปจับกุ้งมังกร
ไปเที่ยวน้ำตกไปจับกุ้งมังกรกับใครอ่ะ
รักคนเดียวนี่แหละ
ไม่ใช่แม่นุ้ยต้องไปยืมรถตาก่อน
ต้องยึดรถตาก่อนว่ารถตา
ตาให้ไปเปล่า ดูดิ ถามตาดิ
ตา
อะไร มึงแต่งตัวไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยวน้ำตก
เที่ยวที่ไหนอะ
เอารถใครไป
ฮะ
ตามเพิ่งถือรถตามเมื่อคืนนะเนี่ย
อะไรกัน
เนี่ยรถตาโคตรสวยเลยเนี่ย
เออรถตาโคตรสวย
อ้าว รถตาก็สวยแล้วรถมึงก็มีอ่ะ
มันคุมผ้าไว้บอกดิ
คุ้มค่าเอาไว้เดี๋ยวมันมันหมด
โอ้โห
เดี๋ยวน้ำมันหมด
มึงมาดูรถตาดิมาดูรถตาล้างมาใหม่ๆ เนี่ยโอ้โหตาล้างมาใหม่ๆล้างอาฉีดซะด้วย นะ
โคตรสวย
เนี่ย เนี่ยตาล้างมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเอี่ยมจ๋อง
โอ้ยลอยรองเท้าขึ้นไปแล้ว นี่ฮะขนาดบอกว่ายืมแล้วยังเช็ดแล้วเช็ดอีกจะไม่ให้ไป
อะไรวะโอ้เอาจริงไงเนี่ย
เอาจริง น้องตั๊ดเอาจริงไหม
เอาจริงดิ
เวนเนี่ย
เนี่ยล้างมาใหม่กิ๊กอะ ดูดูยางยังดำอยู่เลยนะคะทุกคน น้องในตั๊ดก็ยัง ยุ่งอยู่กับเสื้อนะคะ นี่นะคะอุปกรณ์ของเรานะ มีครกมีสากนะคะมีถ้วยมีจานมีอะไรแล้วก็ในนี้ นี่นะคะมีพวก ของอะไรอยู่ในนี้นะคะนี่ นะคะตอนนี้เราทำการเดินทางแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กำลังข้ามสะพานอยู่นะคะเพราะว่ามันอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกันนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกสักครู่หนึ่งนะคะถึงจะถึงนะคะ เนี่ยคะตอนนี้ก็จะถึงแยกแล้วนะคะ
อ่าเราต้องเราต้องเลี้ยวทางนี้นี่ไปคลองลานพี่นุ้ย อันนี้เราจะไปแก่งตะลิหรือว่าจะไปน้ำตกคลองลานเนี่ย
ใช่ จะไปแก่งตาลิ
แก่งตะลิหรือคลองลานก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อน
ใช่จะเลี้ยวข้างหน้า ใช่
เฮ้ยอยากไปเล่นน้ำตกอ่ะ
ใช่ไหมดูก่อนใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่ เพราะว่าน้องตั๊ดบอกว่าจะอยากไปจับปูรัดก้า
อ๋อโอเค
อยากไปจับกุ้งมังกร
นะครับ เราว่าจะมีร้านไก่หมุนบ้างนะ น้องตั๊ดอยากจะกินไก่หมุนนึกจะกินแก้วมังกรอะไรเนี่ย
เนี่ย
ฮะไก่หมุนเป็นตัวมีเหรอพี่นุ้ย
อืม ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
มีเป็นไก่เป็นตัวเนี่ย
มีเปล่าพี่กด
มี
ไหนอะ เออ มีนั่นน่ะไก่เป็นตัว
อ้าวพี่นุ้ยลงไปจัด
นี่ฮะถึงแล้ว ถึงร้านไก่แล้ว ไก่ตัวเท่าไหร่พี่ นี่เลยนะคะ ไก่ห้าดาว
ใส่ตัวได้ครับ ถ้าเอาสักปีกกับผมนะ
พี่กดพี่กดกวน อันนี้มันเป็นอะไรพี่ จ้ะ เอาตัวหนึ่ง
เอาหนึ่งตัวครับผมสับให้ด้วย แยกเป็นสองถุง
นี่ นี่นะคะ ตอนนี้พี่กดสั่งแล้ว ข้าวเหนียวขายยังไงพี่ ข้าวเหนียว ไก่ร้อยสามห้า
ข้าวเหนียวสามห่อ
ข้าวเหนียว เออ ข้าวเหนียวสามห่อ อ่ะ นี่ เขาจะมีแบบนี้
ครับผมตอนนี้ก็นะได้ของกินแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเอาของกินเอาไว้ที่รถก่อนนะครับผมระหว่างที่มี
ทั้งหมดหมดไปเท่าไหร่
นิด
เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกคนดูน้ำลายแต่
โอ้น้ำลายเป็นไรอะ โอ้ยน้ำลายไหล พี่นุ้ยก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วนะคะ ซื้อไก่มาแล้วนะ น้องในตัดกินอะไรลูก
ก๋วยเตี๋ยว
นะคะ น้องตัดซื้อหมี่เหลืองมาแล้วนะคะ เปิดขึ้นมา โอ้โห หอมมาก น่ากิน พี่นุ้ยเริ่มหิวแล้วนะคะ ทุกคน
ยังไม่
ตอนนี้แค่ตรงนี้ก็ยัง เดินทางอยู่นะ ยังไม่ถึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกลืนน้ำลาย
ฮะ
ฮะ ทำไมหิวข้าว
หิวแล้ว ก็ยั่วอยู่เนี่ย น้องไรตันมีน้องไรตันเนี่ยกลิ่นหอมลืมล่ำหมดเนี่ย
เอาไง
หิวแล้วอะ
หิวแล้วทนอีกหน่อยไม่ได้เลย
ใช่ ไม่ได้แล้ว
ฮะ
ตัวอีกหน่อยไม่ได้แล้ว
น้ำลายไหลแล้วว่างั้น
ใช่ หิวจะแย่แล้ว
อ่ะ โอเค
เนี่ยคะตอนนี้
ไอ้ตัดลบ
ตอนนี้ แค่แง่ก็ไปนั่งนู่นนะ จะคุยงานนะคะ เมื่อยจะคุยงาน
คุยงานอะไรล่ะก็ให้พี่กดขับก็ได้
ฮะ
ก็พี่นุ้ยจะกินหมี่ก็จะถือกล้องให้ไง
อ๋อ อ๋อ อ่ะ อ่ะ
นี่
พี่นุ้ยหิวแย่แล้วนะคะทุกคนก็กินยั่วกันอยู่เนี่ย นะ อ่ะพี่นุ้ยก็จะกินมั่ง
กินอะไรวะ
ส้มตำ
เฮ้ยชิบหน้ารถมึงจะมาตำส้มตำยังไงพี่นุ้ย
อ้าวก็ตำได้ตำก็กินหน้ารถเลย
เฮ้ยรถกูล้างมาใหม่นะเนี่ย
เอาล้างใหม่ก็เดี๋ยวเวลานั้นก็ไปล้างใหม่ได้
โอ้โหพี่นุ้ยมึงจัดเต็มเลยเนี่ย
กินแม่งหน้ารถนี่เลย
โอ้โห เอาจริงอะ
อืม
งามไส้แล้วฮะ มีพร้อมเลยเหรอ
ใช่มีพร้อมหมดมีครบหมด
มีพริกมาพร้อม
ใช่
โอ้โหนะครับตอนนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นพี่กดนะครับเป็นพลขับนะครับขับดีๆนะพี่กดมีใบขับขี่มาไหมเนี่ย
มีแต่โทรศัพท์
โทรศัพท์อ๋อโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เขาใส่ใบขับขี่ได้แล้ว นะครับก็เอ่อมี มีเอ่อเขาเรียกอะไรตัวนำทางนะครับอย่างดีเอ๊ะ
ลาอะไรนะ
นี่นะ โอ้โหเอาจริงนะพี่น้อย
อืม
โอ้โห
เสียบหลาย
หืมกลิ่นมันมาแล้วอะ กลิ่นมันมาแล้วอะ
เดี๋ยวค่อยดูนะ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
กลิ่นมันมาแล้วอะ อะไร น้องตั๊ดเกิดอะไร น้องตั๊ดเกิดอะไรขึ้นลูกเปิดกระจกให้มัน
อ่า
เป็นไรลูก นี่นะครับบอน้องตั๊ดบอกว่าต้องต้องระบายอากาศก่อนนะครับ แม่หนุ่ยมันเล่นอะไร นะครับ ระบายอากาศออกก่อนนะ
ดีดี ไม่เหม็นไม่เหมือนละ
โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหพี่นุ้ยนะครับเล่นปลาร้าตัวเป็นๆอ่ะ
รถก็ล้างมาเมื่อวานเนี่ย
อือหือกลัวพี่หนุ่มบ่นนะ
รถตัวเองก็ไม่รู้จักเอามา
เออรถรถมันเองก็ไม่เอามานะครับ
ไม่ไหว
เป็นไงพี่กด
เหม็น
ไม่ไหว
โอ้โหถึงก็ดับกลิ่นนะครับเอ้ยเอ้ยฉีดจมูกฉีดอันนั้นใส่จมูกเลยเหรอ
ใส่เครื่องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เส้น
ไหนดูดูหน่อย
นี่ไง
โอ้ยน่ากินมากกับมีหมูหยอด้วยเหรอ
ใช่กินคนเดียวก็ใส่แค่นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
กินคนเดียวโอ้โหมึงตำหน้ารถเลยมึงกินคนเดียว
ก็ไม่มีคนไม่มีใครหิวอ่ะ
ไงพี่กดเมื่อกี้พี่กดบอกว่าเหม็นนะ
งั้นไก่ก็กินคนเดียวงั้นน่ะ
หมูยอ
เมื่อกี้พี่กดบอกเหม็นนะ
อ้าวก็หิวคนเดียวก็กินคนเดียวไง
หมูยอจังนะ
อร่อยไหม
อร่อย ต้มแล้ว
โอ้โหใส่เส้นแล้วเหรอพี่นุ้ย
ใส่แล้ว
อือหือ
หรือดับด้วย
กินในนี้ได้ไหมกินในครกหน่อยจกกินในครกเลยได้ไหม
เอาแล้วแต่มึงแล้วงั้นอ่ะ โอ้โห โอ้โห น่ากินมากน้องๆโอ้โห อืมเป็นตาแซ่บ
เอาไม่หมดอีก
ก็อันนี้พี่นุ้ยนะครับก็เตรียมจะกินแล้วนะครับก็ส้มตำได้เป็นที่สำเร็จผล
เอา
นะครับ
ไป
อะไร
ไก่ซื้อเมื่อกี้นะ
อ้าวแค่กินส้มตำไปเดี๋ยวไก่เขากินเอง
อ่ะ
พี่กดมันเอาไก่ไปซ่อนน่ะ
โอ้โห ดูเหมือนว่าพี่นุ้ยมันหิวจริงนะเนี่ย ฮะ
หรือว่าตักเขา
หิวจริงเลยเหรอ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห
ไม่ไหวก็ทีก่อน
อื้อหือ เฮ้ยพี่นุ้ย มึงกินจริงเลยนะเนี่ย
หิวก็กินจริงเลย
โอ้โห น่าสงสารพี่กดนะครับ ก็ต้องเป็นคนขับนะครับ กลัวพี่หนูนะครับก็กินปลาร้าไม่ได้
มี
อ๋อพี่หนูมีแล้วมีอะไรอ่ะ
นี่
มีก๋วยเตี๋ยว
หมูแดง
โอ้
เดี๋ยวหมูแดง
อย่างดีนะ โอ้โหพี่นุ้ยแม่งฟินมาก
เออ
พี่นุ้ยขอ ขอคำคมหน่อยดิ ขอคำคมหน่อย
ผมอะไร
คำคมอ่ะ
มีดบาดไงคงพอไหม
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่คำคมแล้วพี่โก๊ตโอ้โหได้ตะเกียบแล้วนะฮะ
ไม่ตะเกียบ ตะเกียบก็มีมีเหลืองก็มา
อะไรนะ
ตะเกียบก็มีมีเหลืองก็มา
อ้าวไปล่อมีเหลืองให้มาอีกอะ
อ้าวก็บอกคำคมไง
อ๋อคำคมมาเหรอ
นี่ไง
ให้ให้หมูชิ้นนึง
อ๋อขอคำคมไง
นี่ให้หมูชิ้นนึง
เฮ้ยหมูแพงเลยนะพี่หนู
ให้ให้หมูพี่นุ้ยชิ้นนึง
โอ้โหพี่กดนี่มันเข้ามาที่ไหนเนี่ย
ป่า
ฮะ
เข้าป่าแล้วเนี่ยไม่ได้ไปน้ำตกแล้วเนี่ย
ป่า
เออ
มันเป็นทางลัดไง
อะไรนะ
มันเป็นทางลัด
โอ้โห มึงรัดมากไปหรือเปล่าพี่กด
ลัดป่าลัดดอยไง
รัด รัดป่ารัดดงนะครับ โอ้โห นะครับดูนะครับ
ทุกคนดูนั่นภูเขา
ฮะ
นั่นภูเขาของเรา
ภูเขาของใครลูก
ของเรา
ของเราเลยเหรอ
นั่นไงหนึ่ง
พวกเขาของเรา
โอ้โหนู่นนะครับน้องตัดนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับภายนอกรถนะครับก็
ใจ อุ่น
เออสวยงามนะครับก็ตามบ้านนอกนะครับตามบ้านนอก
นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขนเสบียงของเรานะ ลงไปข้างล่างเขามีซุ้มข้างล่าง
ลงลงไปข้างในโน้น
ใช่นะสวยมากเลยอะ
อ๋อสวยนะครับก็ไปนะครับ
ใช่ตอนนี้นะขนอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ขนสัมภาระก่อนแล้วกัน ก็นี่นะครับจุดเช็คอินนะครับแก่งตาลินะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็เช็คอินได้นะครับก็ การเข้าไปด้านในนะครับก็ เขามีนะครับมีมาตรการด้วยนะครับผมแหล่งท่องเที่ยว นะครับแหล่งท่องเที่ยวเชิง นิเวศนะครับสวนทุเรียนแก่งตาลินะครับโป่งน้ำร้อนนะครับ ค่าบริการนะครับผมจอดรถ ฟรีเล่นน้ำฟรีค่าเข้าฟรีนะครับผมเช่าซุ้มนั่งหนึ่งร้อยนะครับก็อันนี้นะครับไม่ได้เกี่ยงสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับก็ห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับดื่มและนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในแก่งนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับก็เยี่ยมเลยนะครับนี่กฎระเบียบข้อห้ามนะครับ แจ๋วนะครับ ก็นี่นะครับผมอ่า บรรยากาศนะครับก็โอ้โห เย็นเยือกเลยนะครับ เย็นเลยนะครับนี่ครับ โอ้น้ำไหลนะครับ ก็บรรยากาศก็ภายข้างในนะครับ ก็จะเป็นซุ้มนะครับที่นั่งนะครับพี่กดกับพี่นุ้ยนะครับก็เตรียมการแล้วนะครับนี่มีคนมานั่งก่อนเราแล้วด้วยนะครับผมอ่าลมเย็นนะครับลมเย็นเลยนะครับ อ่าบรรยากาศนะครับสดชื่นนะครับนี่แบบนี้ นะก็ใครนะครับก็จะพาเด็กมาเล่นก็ได้นะครับนี่ก็มีโขดหินนะครับเยอะเลยนะครับดูต้นไม้นะครับอ๋อตรงนี้นะครับคาดว่าน้ำเย็นแน่นอนนะครับ ก็นี่น้องแต๊ดคุยกับกล้องก่อนจะลงน้ำอ่ะยังไง
ไม่เย็นหรอก
น้ำเย็นไหม
ไม่เย็น
ฮะ
ไม่เย็น
สู้ไหมล่ะเย็นน่ะ อ่ะโอเคอ่ะค่อยๆนะค่อยๆนะ โอ้โหเป็นไง
ไม่เย็น
อย่าอย่าไปไกลตาอย่าไปไกลตาโอเคนั่งตรงนี้นั่ง นั่ง
เนี่ยนะคะวันนี้นะคะพี่นุ้ยก็พามาแล้วนะคะสำหรับเที่ยวน้ำตกนะคะแต่ว่ามันเป็นแก่งนะเป็นแก่ง น่าจะแก่งตะลิใช่ไหม
ใช่
นะคะเป็นแก่งตะลินะคะก็มีหลายแก่งมากเลยนะคะแล้วแต่ว่าใครจะมาเที่ยวอันไหนตอนนี้นะคะพี่กดกับน้องนายตัดก็อยู่ทั้งนู้น
ถ้ามา ถ้ามาเจอแรกๆอ่ะที่เขาปิดอ่ะให้เลยมาอีก ถ้า
เลยมาเรื่อยๆก็ไม่ได้เล่น
เออถ้าไม่เลยมา ไม่ได้เล่นกลับบ้านไปเลย
นะคะก็ถ้าคนไหนชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โน่นดูพี่กดไปโน่นโน่น